คือหูดีนี่คือตัวดูเลยนี่คือตัวดูเลยนี่ฮะ ปรุงมาเลยหัวปรุงมัน เออจะนุ่งเลยนะไม่ได้นะคุณหนูนุ่งก็เล่นนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้นะคะ พาลงมาเล่นกับลูกๆนะคะ ใส่ตัวขาวไปใส่ล่ะ ตาแต้ม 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 ตาแต้ม
เลยที่ขาวเลย
พ่อขอชีเบ็ดนะเด้อ
ตัวไปขนนะท่านมันสีเดือด
พ่อขอชีเบ็ดนะเด้อ
อีขาวเขาไปกินนม
ว่าขอชีเบ็ดนะเด้อ
ให้ออกมาเล่นน้ำข้นใดพี่น้อง เพราะมันมาเล่นน้ำแล้วมันก็สิลืมแหม เอาไม้คาดมากวดขึ้นถึงว่าเนี่ยนี่ หิวนมกับเขาไปกินนะพี่น้อง กินแล้วก็ออกมานอนข้างนอก
เห็นมันขาดมาอย่างน้องขาดมา
อืม
เบิ่งแม่แม่ถึงอยากเห็นเบิ่งมองดูมัน เบิ่งกัน เขาไปหาเขาเห็นยังมันบอกว่า
เอาน้องลูกกันนะ
โอ้ยนกนักแมง ทุกคน คน
มันเข้มเลยสีมันติดโบสได้หลังดำเลย หลังมันดำ หลังดำติดโบส
ไปใส่บานไปใส่บานเอา
หาพอ
ขึ้น
เอา ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ไปกินนมละบาน หอดเวลากินนม แล่นไปกับเขาไปกินนมโลดตอน กินนมแล้วก็ออกมาบาน สำบายเนาะเจ้าเนาะ
ตาแต้มมากินนมลูก ตาแต้มมากินนมลูก เพื่อนกินนมหมดแล้วนะ
นมแม่มันเหี่ยวแล้วอีตาแต้ม
นมมันเหี่ยวแล้วมันจะกินแล้ว
พี่น้องหิวนมกับเขาไปกินตัวตัว น้องตาแต้มน้องปุ๋ยฝ้ายอันนี้น้องหยังลูกตั้งซื้อมันได้เร็ว น้องเอางุน
มาเลยดี
ซื้อน้องเอางุนเด้อพี่น้องนี่
อ๋อเป็นไง
น้องเป็นยังไงครับ
FC ซื้อหมูตัวนี้อยู่
แล่นมาแล้วแล่นมาแล้วแม่เอิญอย่าไปรับนะลูก แม่นเอิญสิมาหาแม่น
ไม่หิวนม นั่นเด้นมบักใหญ่ง
เร็วๆบูฟ้าละ
เอาไปอิ่มหน่อยทีนะ
เอาแต่มากินนมบ่
กินอิ่มแล้วตอนนั้น อันนี้น้ององุ่นนะคะ
ไป
เยี่ยม
กินนม
ไปไปไป
ตาแต้มไปกินนมตาแต้ม คันหิวเข่าปั๊บไปกินนมกินแล้วก็ออกมาพี่น้อง
นั่น
เลี้ยงกินแล้วอีขวดปาก
นี่นี่บ้านบ้าน
เบิงเบิง ไปและก็ใส่นมปับหลวดส่วน
ใจขาว
อีหมีดอกม้วนเธอกี่
เก็บบ่
โอ้ยไม่เรื่อง ไม่โกง
บาท
ใส่
บาท
บาดวะ แลนพี่น้องแลนหลินเลยออกหัวพุ่นพุ่น
ยากวนมัน
ใส่เห็นบาด
นี่
แม่เลี้ยดากแดงเบิด
เลียดมัน บาทอยู่นี่ อุ๊ยดื้อ
<laughs>
เกาท้องมันตัว เกาท้องมันนั่นจังบดี สิไปใส่สิไปใส่เขากินนมอยู่
ไปหาหมูแล้ว
โอ้
โอ้ย อีดักตุ้ย
โอ้ย
เว้ย ก็หัวลุก เอาดิฮะ นี่ไม่ควรเขา เอาดิ
เฮ็ดให้มันสิเข้าไปเขาสิซนมัน
เอาดิเอาดิ ปุยนะปุย ปุยเนาะ
พอเวลากับเขาก็กินนมพี่น้อง
ปุยเนาะโอ้ยน่ะเอาดิเว้ย นี่คือหมาหนู
ขี้ขี้
โจ นี่
ขี้
นี่เลย
มีข่าวอย่างนี้
สีเข้มมากตอนนี้ก็สีเข้มมาก นี่ถ้าอยู่ในขอกบอกมาอยู่กับคนกับสีแข็งสีพี่น้องบายว่าไดเด้นี่ เห็นบ่จวดจัด
มันไม่เคยออกมา เนาะ
ได้ยินตัดอย่างเลย
ตาแต้มกินนมอยู่
กินนม
กลุ่มกินหัวนั่นกินบ่ได้
ยาชา ยัง ยัง
อันนี้ภาพบอก
เนี่ยหูมัน เงี้ยวเงี้ยวติดไปเลย ว้าย อย่าแย่งกันกินเด้อ
ร้องเพลงให้น้องฟังหน่อย
เอามาห้องจัง
บ่ได้ดอก
เป็นหยัง
บ่ได้ดอก ขึ้นปะ
อ๋อ
บ่ขึ้น
จะได้มัดบ่กินได้บ่
บ่ให้จับดอกอย่าไปเฮ็ดมัน
ลงมาได้ เดี๋ยวนมตัวนั้นเนี่ยแค่นี้นึง
เอาแยกเข้าไป
โอ้ยอย่าเข้าไป
เฮ้ย
เดี๋ยวก็สู้ด้วย
ผีมาหาแม่สิ
กินได้ปะ
มาดอก
กินเองเลยขอเขาด้วยกินเองเลย
ดอก
ไม่ยังกินกินบ่ได้ยังกิน
เดี๋ยวมันก็กินเองมันดอก
ยังกินกินบ่ได้ แต่จะหามันบ่ได้เอาไง คือหูดีนี่ก็ตัวดูเลยนี่คือตัวดูเลยนี่ฮะ ว่าเรียกกันเด้อน้ำหาเด้อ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  เสือ นี่หมา
เสยกินแล้วอิ่มแบบเสย
ไปเห็นคุยสถานที่ล่ะคือจัดแต่มันเนาะ
กันนอนเลย
นี่ยังก็ยังมัน
ปุยฝ้าย
สายจวด
อุ้ยไฟ
นะ สายจวดได้นี่แต่ว่านอนนี่แบบหู
อันนี้เอี้ยวงุน ใส่เอี้ยวงุนเด้
เอามัน
นี่องุ่น
นี่ อันนั้นตาแตง
นั่นอีตาแต้ม
ตาแตง
แม่ก็บอกจังเรื่อยมัน
กี้นี่เสือ อีกี้มันเป็นสกอยกี้นี่ นอนเสียบัน นุ่งไปเลยมันหูเด้อบันเด้อ
นะ
ลงมาหาสมุดเด้อยังเผาอยู่เด้อ
เออ
ยังเสียงเด้อ มันขุ่น เดี๋ยวพาเดินประกวดหนูก็จับมันไปเดินประกวดเด้อ เอาอีดีตัวละนี่หนูก็จูงมันสิน่าเสร็จมันจะกวดหนูก็จูงไป
บาดตาย
อันนี้ก็นอนดีแท้
มันเห็นนอนสิแล้ว มันอิ่มเนาะ หูทุกตัวนี่เลย
นอนนอนดี
คันมายุมคนจังสีใหญ่มากจังสีกับกะฮู้
อืม
แต่ถ่ายครั้งจังสีไปใกล้ว่าได้สายจวด
นี่ขึ้นอีตัวนั้นหลังแม่น
ท่านเป็นสายลูกสาวไอ้ดาวมันบ่ สายจวดบ่ท่านอยู่เนี่ยสายไอ้
ฮะ
ตาเจ
ดาวมันบ่สายจวด
ออกพร้อมกันสามตัวเลย
เอาอะไรคือห่างกันมือนึง
เนี่ยสีมันเดียวกันอ่ะ
ตัวนี้เข้มกูมง
เข้มดีจังวะ
ตัวนี้ติดโบสด้วยนี่ หลังมันดำมันติดโบส
แม่น
หลังดำติดโบส แมวมันถือมันหูมองเงี้ยอย่าไปไกลมันได้เลย ถ้านำเปื่อยๆนั่นถ้าผู้อื่นเนี่ยดึงทันเลย จุบมัน เอาหัวปุงมันได้หัวปุงมัน ก็หนูเล่นน้อยไม่แต่ละคุณหนูหนูก็ไปเล่นน้อย นี่สิ
มันก็สิย่างนำก้นหนูได้บัดขึ้นไปเทิงเฮียนมันก็สินำไปได้บัด คันมาเล่นน้ำมันซุมื้อ
บัดนอนมันก็นอนทับ มันก็สิให้นอนทับบัดนี้
มันติดแล้วมันก็สิย่างนำก้นหนูหนูไปไสมันก็สิไปนำบัด
ขี่รถไปใส่
ยำตัวยัน ยำตัวยันหนูมันก็ส่งหนูได้บัดเนี่ย น่ะมันหอมมันหอมแก้มเป็นว่ากอดไหมล่ะกอดกอดกอด
ว้า
อ่า
บายเกลืออะไรมันกิน
เรียกรู้ดีว่าเจ
ตื่นแล้ว
ย่างมาหยังทางนี้ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น
แบบเข้มเนี่ยมัน
เจเล็กรุดล่ะ สนจะเล็กหลุด
เดี๋ยวก็ไปหากันตู้เหมือนกินนมมันแล้วอยู่ สามตัวนอนเรียงกันอยู่นี่แหละ ไปเฮาไปเรียก